ลาแม้นานเพียงใด ใจของฉัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Wang Thammada ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมกันพิเศษครับ
ไม่ใช่
เอาผมกัน Proxie ครับ
เย้เอ้ย
แสนยาวนานเพียงไหนเชื่อมันไว้ใน
พี่วางไม่ได้ร้องเพลงมานานมากแล้วนะครับ แล้วเหมือนพี่วางได้มีโอกาสกลับมาร้องอีกครั้งหนึงผมรู้สึกว่าความแข็งแรงของเนื้อเสียงหรือว่าเทคนิคหรือว่าอะไรใดๆผมรู้สึกว่ามันไม่เคยเลือนลางหายไปเลย
ครับ ครับ
มันยังคงอยู่ใน DNA ของพี่วางตลอดมา ผมแบบภูมิใจในตัวพี่ชายผมมากครับ
ที่
เชื่อมันไว้ในรักที่ฉันนั้นมอบให้หมดทั้งใจ มอบให้แต่เธอ
เอาจริง ๆ ส่วนหนึ่งเพราะน้องนะ จริง ๆ หลังจากที่เราร่วมทำโปรเจกต์ที่เป็นเพลงของน้องคนในใจมันเป็นความรู้สึกที่เราคิดถึงการร้องเพลง
ครับผม
การอยู่บนเวที เราคิดถึงการทำเพลง เราคิดถึง process ทั้งหมดรวมถึงแฟน ๆ ด้วย สิ่งหนึ่งหลังจากที่วันนั้นเราปล่อยคลิปนั้นออกไป
ครับผม
คนทักพี่วางมาเยอะมาก